ฮัลโหลสวัสดีครับผมกับเกม Once Human อีกแล้วนะครับผม วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Mod Conversion นะครับ Mod Conversion ก็คือ มันเป็นระบบใหม่ที่ทางเกม Once Human เขาได้อัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือการที่จะเข้าไปหน้า Mod Conversion ให้คุณทำตามผมนะครับผม ก็คือกด I แล้วก็มาที่คำว่า Mod นะครับผม ให้คุณสังเกตตรงนี้มันจะมีคำว่า Mod Conversion เห็นไหมนี่ กดเข้าไปเลยครับ อย่างแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเราจะมาพูดคุยกันก่อนว่า Mod Conversion นี่คืออะไรนะครับสำหรับ Mod Conversion ก็คือ มันเป็นการ craft mod ที่เราต้องการมานะครับ โดยเราจะใช้ mod ที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยทำการ craft mod นั้นขึ้นมานั่นเองครับผม ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ อย่างต่อไปนะครับ เมื่อคุณทำการเลือกดู mod ต่างๆ แล้วเนี่ย คุณจะเห็น ว่าบาง mod เนี่ยมันทำการล็อกอยู่เราไม่สามารถ craft ได้ใช่ไหมครับ อย่างของผมก็คือตัว เจ้าเกี่ยวกับบูไอเนี่ยมันล็อกอยู่อันหนึ่งเห็นไหม เราจะทำการปลดล็อกมันได้ก็ต่อเมื่อเราทำการไปฟาร์มไซโลตี Prime War เปิดกล่องอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยครับ ให้ได้ mod มันมา ซ้ำ3อันนะครับผม ถ้าคุณได้ครบมา3อันแล้วเนี่ย มันก็จะทำการปลดล็อกเจ้าตัว mod ที่ล็อกอยู่นะครับ เราก็จะทำการสามารถ craft มันได้นั่นเองนะครับผม ประมาณนั้นนะสำหรับการปลดล็อกนะครับ รวมไปถึงพวก mod ชุดเหมือนกันนะครับ เห็นไหมพวกเกียร์กับอาวุธก็เหมือนกันนะครับ ต้องไปเปิดแล้วให้ได้มันซ้ำ3อันนะครับ ถึงจะ ทำการ craft มันได้นะครับผมประมาณนี้ อย่างต่อไป ให้คุณเลือก mod ที่คุณต้องการ craft อย่างผมจะเอาเป็น mod ถุงมือด้าน crit rate มานะครับ แล้วจากนั้น ให้คุณเพิ่ม mod ที่คุณไม่ได้ใช้ใส่ลงไปเลยครับผม6อันนะ เดี๋ยวผมจะเลือก mod ที่ผมไม่ได้ใช้ เลือกลงมาสุดเลย เจ้าตัวอันนี้เป็นตัว crit rate 10 crit damage กดไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อคุณกดแล้วเนี่ย ให้คุณมาสังเกตที่ตรงนี้ นี่นะครับ อย่างเนี้ยผมทำการเลือกมาแล้ว6อันใช่ไหมก็คือ mod ที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ย เพื่อทำการ craft เป็นเจ้าตัว crit rate ตัวนี้ สิ่งที่คุณจะได้มา ก็คือ อย่างที่คุณใส่ mod ไปแล้ว6ครั้งอ่ะมันบอกว่ามันจะมีโอกาส ปรากฏระดับสีฟ้าก็คือระดับ rare เนี่ย1อย่างในช่อง แล้วก็ อย่างน้อยก็จะเกิดสีเขียวอันเนี้ยทั่วไปหนึ่งอย่างนะครับ ก็มีโอกาสเกิดสีเขียวกับสีฟ้าหนึ่งอันนะครับผม แต่ว่าก็มีโอกาสไม่ใช่ว่ามันจะเกิดแน่ๆครับ ก็คือแค่มีโอกาสอาจจะไม่เกิดก็ได้อาจจะเกิดแค่สีเขียวอย่างเดียวก็ได้นะครับผม แล้วมันมีวิธีการเพิ่มโอกาสนะครับ ก็คือให้คุณทำการใส่ mod ที่มีค่าสถานะดีๆนะครับ ก็คือการใส่ mod สีม่วงขึ้นไป ก็จะมีโอกาสได้ mod สีม่วงนะครับผม ก็คือความสามารถเสริมนั่นแหละ เห็นไหม ถ้าคุณสังเกต mod อะมันจะมีสีตรงช่องตรงนี้เห็นไหมมันจะมีสีม่วง สีเขียว สีฟ้านะครับ สูงสุดอะที่คุณจะได้ก็คือสีม่วงนั่นแหละนะครับ อย่างนี้ ให้คุณทำการเดี๋ยวผมเลือกให้ดูเลยนะ แบบนี่ใส่สีม่วงไป6อันเลยนี่นะครับ เมื่อทำการใส่สีม่วงไป6อันแล้ว เห็นไหม มันจะเปลี่ยนทันทีนะครับ ว่ามันจะมีโอกาส เกิดระดับสีม่วงนะครับ แล้วก็รับประกันว่ามันจะเกิดระดับแรแน่ๆหนึ่งอย่างนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้น เมื่อคุณสังเกตค่านี้เสร็จ คุณต้องมาดูตรงนี้นะครับ ตรง suffix suffix คืออะไรครับ suffix ก็คือการล็อกค่าที่เราจะต้องการนะครับ ว่าให้มันได้มีค่านี้เด้งขึ้นมา สมมุติถ้าคุณไม่ได้ล็อก suffix อ่ะก็คือว่ามันจะสุ่มสถานะออกมานะครับว่ามันจะได้crit rate บ้าง melee damage status weapon damage นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าคุณทำการล็อกเจ้าตัว suffix เนี่ย มันจะมีเจ้าตัว Valorant Position Talent แล้วก็ Resonance นะครับ ตรงส่วนของ Valorant เนี่ยก็คือเป็นพวกของ Crit Damage นะครับผม ความแรง Crit Damage นั่นเอง ส่วนของ Perception เนี่ยครับ Perception ก็คือ Weak Spot Damage นะครับผม ตรงส่วนของ Talent ก็จะเป็น Ailment Damage ตรงส่วนของ Resonance เนี่ยมันจะเป็น mod ใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาสำหรับเซิร์ฟ PVE นะครับ ก็คือว่าเหมือนเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู มันจะเป็นความสามารถ เดี๋ยวผมหา mod ที่มันมีอันนี้ก่อน Resonance นะครับ Resonance ก็คือเป็นความสามารถประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างอันนี้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าง Resonance นะครับ ความสามารถของมันก็คือจะประมาณนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูก็คือ สร้างความเสียหายธาตุหนึ่งครั้ง แล้วก็ความเสียหายจุดอ่อนเอฟเฟกต์ซ้อนทับสูงสุดได้ 6 ครั้งนะครับ แล้วคงอยู่เป็นเวลา 8 วินั่นเองประมาณนี้นะ นะครับ นี่ครับสำหรับในเรื่องของ Resonance นะครับผมต่อไปจะเป็นการ craft แบบเลือก suffix ก็คือผมจะใช้เป็น ผมจะเอาเจ้าตัว crit rate 15 มาใช่ไหม แล้วก็อาจจะผมเอา crit rate 10 ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนเลือก suffix ด้านของ Violence หรือก็เป็นเพิ่ม crit damage นั่นเองนะครับ ผมเลือก crit damage มาปุ๊บ เมื่อคุณเลือก crit damage ไปแล้วเนี่ย หรือเลือกอะไรไปแล้วเนี่ย มันจะต้องใช้ mod เฉพาะทางของมัน 4 mod นะครับ แล้วก็จะเป็น mod อะไรก็ได้ 2 mod อย่างผมเลือก crit damage มา มันก็จะเลือก mod ที่มีเกี่ยวกับ crit damage มาเห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้เป็น crit damage 9ผมก็ทำการเลือกไป อันนี้ crit damage 12 crit damage crit damage นี่นะครับ เมื่อคุณทำการเลือกความสามารถใดล็อกค่าความสามารถใด มันจะทำการเอา mod ความสามารถนั้นมา 4 mod นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น mod อะไร เดี๋ยวผมเลือกให้ครบ 4 mod แล้วก็มาดูนะครับว่า ไหนเห็นไหมผมเลือกอย่างผมเลือกครบ 4 อันแล้ว ต่อไปมันก็จะเป็น mod อะไรก็ได้ให้เราใส่นะครับ ถ้าอยากได้ mod ดีๆ ก็ให้เอา mod ที่มันมีสีตรงเนี้ยระดับสีม่วงหรือสีฟ้าขึ้นไปนะครับ นี่ผมเลือกไปเลยนะนี่อันนี้มันล็อกใส่ไม่ได้ผมจะเอาที่มันมีสีติดเยอะๆหน่อยเควีสปอร์ตมานี้ อย่างกับผมเมื่อทำการเลือกครบมาแล้ว 6 อันใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นสถานะแบบนี้ตรงช่องนี้ มันจะบอกว่า รับประกันว่าจะปรากฏระดับสีม่วงเนี่ยหนึ่งอย่าง แล้วก็ความหายากขั้นต่ำเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือได้แน่ๆสีเขียวเป็นอย่างต่ำนะครับสำหรับช่องว่างๆเนี่ยแล้วก็จะมีสีม่วงหนึ่งอัน ซึ่ง มันจะไม่การันตีนะครับว่าไอระดับสีม่วงเนี้ยจะเป็นของด้าน crit damage หรืออะไรนะครับ มันจะสุ่มนะ ถ้าคุณโชคดีก็อาจจะได้ของ crit damage เป็นระดับสีม่วงนะครับ มันไม่ได้เมื่อคุณล็อกค่านี้มันไม่ได้การันตีนะครับว่ามันจะได้สีม่วงค่าที่คุณล็อกมาก็คือว่า อันนี้นะครับ ก็คือว่ามันไม่ได้ทำการล็อกผลให้เลยว่าคุณเลือก crit damage มา มันจะโอกาส crit damage แน่ๆเกิดสีม่วงไม่ใช่นะครับ มันจะทำการสุ่มมานั่นเอง ซึ่งคุณก็ต้องมาลุ้นอีกที แต่ว่าจะมีโอกาสได้สีม่วงแน่ๆหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งจะเป็นอะไรคุณก็ไม่รู้เลย อ่ะ หลังจากคุณเลือกเสร็จแล้ว ให้คุณทำการกดนี่ครับ ใช้ Energy Link 20,000 นะครับผม อ่ะ กดไปเลยครับ กด F นี่ อ่ะ เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่า มันไม่ได้การันตีว่ามันจะเกิด crit damage เนี่ย เป็นระดับสีม่วงนะครับ ซึ่งมันจะสุ่มเกิดสีม่วงนั่นเองนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้เจ้าตัวของระบบ Mod Conversion นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปอธิบายเรื่อง Mod Conversion นะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ